นั่งพับเพียบประนมมือ <coughs> ตั้งใจ วันนี้ตัวท่าน ตัวนาย นายอดิศักดิ์ นายอดิศักดิ์ตันตระกูล และนายชวลิต ไกวาสัง ได้มีจิตศรัทธาความเลื่อมใสได้มีศรัทธาความเชื่อ ประสาทะความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา จึงได้นำผ้ากาสาวพัสมาสู่ท่ามกลางสงฆ์ เพื่อขอบรรพชาอุปสมบท ใน พระศาสนาซึ่งมี พระพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้อนุญาต ให้มีการ บรรพชาอุปสมบท ก่อนที่จะปลูกศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใสนั้น ต้องจับ นั่งสบายสบายได้ไหม จะนั่ง
คือ
คือให้นั่งสบาย
ผ่านผ่านการผ่าตัดเข่ามา
เพื่อ ฮะ
ผ่าผ่าตัดเข่า
อ๋อ เพื่อให้
นั่งทับส้นนะ
ไม่ให้กระวนกระวาย
เออ
อืม
ผ่าตัดเข่ามา
นั่งสบาย <coughs> ในพระศาสนาซึ่งมีพระพุทธเจ้า เป็นเจ้าของ ก่อนที่จะปลูกศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้า นั้น ต้องควรจะทราบ ถึงคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้า ก่อน พระพุทธเจ้าของเรานั้น ทรงมี พระพุทธเจ้าของเรานั้น ทรงมีพระปัญญาเฉลียวฉลาด ทรงรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ควรรู้ควรเห็น เพราะฉะนั้น และพระองค์ได้ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งเห็นจริง พร้อมทั้งตรัสรู้อริยสัจสี่ เพราะฉะนั้น จึงได้ส่วนนี้เป็นพระปัญญาคุณ ในพระบรสัตนดานของพระองค์นั้นเต็มไปด้วยความ บริสุทธิ์ไม่มีสิ่ง อื่นใดที่จะเกิดที่จะ ให้พระองค์มัวหมองทรงพระองค์ทรงสุขสบาย ตรัส ทรงชำระเสียซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น ปัญหาของโลก และทรงรู้แจ้งจริงๆในสิ่งที่พระพุทธเจ้าในสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้ นี่ส่วนพระบริสุทธิ์คุณ ในพระบรมศาสดาพระองค์นั้น ทรงมีพระเมตตา กรุณา เพื่อให้สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดที่มีกิเลส มากน้อย ให้ตรัสรู้ตาม จึงทรงพระกรุณา มีและเสด็จไปทุกแห่งเพื่อโปรดบุคคลเหล่านั้น ซึ่งมีดวงตา เห็นซึ่งมีดวงตา <coughs> จะมี เปรียบเสมือนบุคคลสี่เหล่า ที่ ที่เราทราบอยู่แล้วนั้น คือดอกบัวที่ จมอยู่ใต้ปฐพี ดอกบัวที่ อยู่ขึ้นมาตามลำดับจนถึงดอกบัวที่กำลังพ้นน้ำ เพราะนั้นยังมีอยู่พระองค์จึงเสด็จไปเพื่อให้เหล่านั้น ได้ดวงตาเห็นธรรม นี่คือพระ กรุณาคุณ เมื่อพระองค์ได้เสด็จไปที่ใดก็ตาม มีบุคคลต่างๆได้เกิดศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใส จึงมีการขอบรรพชาสมบท และพระองค์ก็ทรงพระอนุญาตให้บุคคลที่มีอาการต่างๆเหมือนกับพวกเธอทั้งสองนี่แหละ ได้ มาบรรพชาอุปสมบท เป็นผู้สืบต่อพระศาสนาเป็นลำดับต่อมา ในการที่ คุณทั้งสองได้มีกิจการนั้นจุดประสงค์ก็เพื่อ จะทำตัวเองให้ หนึ่งให้ปฏิบัติตาม คำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ชายก็ควรจะได้บวช เช่นเดียวกับเช่นเดียวกับบุคคลต่างๆและและสอง เพื่อเมื่อมีโอกาส เราก็ได้แสดงคุณงามความดี ถือว่าซึ่ง บุคคลต่างๆถือว่า ได้การได้มาบวชเป็นครูในศาสนานั้น ได้ชื่อว่า ได้ บูชา คุณของพ่อของแม่ ผู้บังเกิดเกล้าอย่างแท้จริงฉะนั้นจึงมีวิธีการบรรพชาอุปสมบทเพราะฉะนั้นเมื่อเธอทราบ ว่านี่ คือพระพุทธเจ้า แล้ว ควรที่จะ สักควรที่จะ ดำเนินตาม และก่อนที่ดำเนินการนั้นต้องควรทราบว่า เมื่อ มาบวชแล้วไม่ใช่ว่า สักแต่ว่าบวช การว่าสักแต่ว่าบวชนั้นก็คือ เพียงแต่โกนผมนุ่งผ้าเท่านั้นไม่ใช่อย่างนั้นจุดมุ่งหมายก็เพื่อจะทำตนให้ ตัวตนของเราผู้ได้บวชนั้น ได้มี ได้มีอาสวะกิเลส คือความยุ่งยากที่ที่เราติดมา ตั้งแต่อดีตก็ตามปัจจุบันก็ตาม ให้เบาบางลง ก็จะจงคารวะท่านตลอดลงอยู่แล้วว่า มันมีการเสื่อมชั่วทั้งดีทั้งชั่วติดตามกัน ในส่วนการที่บวชนั้นได้ จะจะได้ลิ้มรสของความบวชว่าควรยังไงทำตามไง เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายท่านทั้งสอง พึงกล่าวตาม คือเมื่อมีเกิดศรัทธาแล้ว พึงกล่าวคำว่า ตามธรรมาพุทธัง
ธัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ข้าพุทธเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า
ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง
ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ข้าพุทธเจ้าขอถึง
ข้าพเจ้าขอถึง
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้าเป็นที่เป็นที่พึ่ง
ว่า ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์
ขอถึงพระสงฆ์พระเจ้า
ขอถึงพระสงฆ์พระเจ้า
ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง
ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
เมื่อเธอได้กล่าวเป็นคือว่า ได้ มีศรัทธาความเชื่อภาษาทะความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้า อย่างแท้จริง ตามต่อไปก็จะได้ทราบว่าโบราณกาจารย์ของเรานั้น ท่านสอนให้เราแม้จะบวชแล้ว ก็ต้องมีอุปสรรคขัดข้อง มีอุปสรรคต่างๆนานา มาอยู่ในชีวิตของ นักบวชหรือว่า ในประเทศของบรรพชิต เพราะฉะนั้นท่านจึงให้ กรรมฐานเบื้องต้น ให้ เรามีก็ให้มี เหมือนเหมือนเราเป็นไข้ ต้องมียา ยาเบื้องต้นยา แต่แต่นี้ ตัวนำพานี่เลย พวกนุ่งห่มให้เป็นปริมณฑล แล้วก็เข้ามาทำการสงฆ์อีก น่าจุลนานนะให้ผ้าขาดกดขจิกนะ ให้ผ้าขาด เออ แต่ละเอาอย่างน้อยสิบวันหนึ่งเดือนก็ยังดีนะ
แล้วหลวงพ่อรับเป็นศิษย์ได้ไหม
ฮะ
หลวงพ่อรับเป็นศิษย์
รับหลวงพ่อรับอยู่แล้วไม่รับไม่มาบวชให้หรอก แต่นี่ เอาผ้าเหล่านี้ใส่นุ่งห่มเป็นมงคล ตั้งหันหน้ากลับมา ต้นต้น อ่าอ่าช่วยกันนะ
เมื่อตะกี้นี้ขอกราบพระเดชพระคุณ
ดอกไม้คนละ
ดอกไม้คนละชุด
ดอกไม้ให้เลย
ขอ
ตรงนี้หันหน้า
ต่อไปก็เป็นการขอศีลนะลูกนะ ขอศีลขอต่อหน้า พระ
หันหน้า
นุสาวนาจารย์
นิดเดียวนิดเดียวหันหน้าขึ้น แล้ว ถวาย
ยกดอกไม้ถวายท่านก่อนลูก ดอกไม้ถวายท่าน อากราบลงสามครั้งลูก
เดี๋ยว ให้กราบพื้นที่ เอานั้นไปกันที่
คนแล้วออกออกนี่ออกนี่เลยออกนี่เลย
ผ้าผ้าวาง แล้ว ดอกไม้อย่าให้ใกล้หัว
อืม ต้องพ่อกลัวหัวหน้าแตก
ว่าพร้อมกัน
ขับมาพร้อมๆกัน
ความก่อนความก่อน
เป็นขอศีลมาพร้อมกันนะหุ่นเทศนาศีลังยาจามินะหนึ่งสองสาม
อะ
หัง ภันเต สรณสีรังยาจามิ ทุติยัมปิอหัง ภันเต สรณสีรังยาจามิ ตติยัมปิอหัง ภันเต สรณสีรังยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอวังวเดหิ
อามะ
เต
พร้อมกัน
เอวังวเดหิ
อามะ ภันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี
ปาณาติปาตาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อพรหมจริยาเวรมณี
อพรหมจริยาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
วิการโภชนาเวรมณี
นัจจคีตวาทิตาวิสุกทัสนาเวรมณี
นัจจคีตาวาทิตาวิสุกาทัสนาเวรมณี
มาลาคันธวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนทานาเวรมณี
มาราคันธวิเรปนะธารณะวิมันดนะวิสุวิภูสะมนัฏฐานาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
ชาตรูปราชตปฏิกหานาเวรมณี
ชาตารูปราชตา ปฏิคหานาเวรมณี ปฏิคหานาเวรมณี
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิตัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิตัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิตัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
รับบาตรรับบาตร
โยมแม่มาไหม